พ่อบอกไม่ให้ดูดไม่ให้กินเหล้า
อืม
หลวงพ่อเดินล้อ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 มาทางนั้นมาบอก
ก็ดีแล้ว เขาให้มาแล้วเขาไม่ให้กินเหล้ากับบุญแล้ว
เขาบอก มึงไป ขอ เจ้าที่เจ้าทางเขาเข้าบ้านเขานะบอกเขา โอ้ผีไม่อยาก เมื่อวานนี้ยายแมวนอนอยู่นู่นบอกหวยเขา เคิมเคิมนี่กำลังจะเคิมเลยกำลังผมกำลังจะมาบอกไม่อยากมาจับดิบึ๊บบึ๊บหน่อยดิ
บอกหวยอะไรพรุ่งนี้บอกมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หวยลาว
ก็บอกบอกพรุ่งนี้ไม่ได้
ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่มาอีกยากบอกวันนี้แหละ
มา
โอ้ไม่มีใครอยู่หรอกมันไม่มีเวลา
พรุ่งนี้ ที่วัดเขามีงานผมก็จะออกมาหาผีไม่อยาก
มันไม่ มันไม่มีเวลาเลย
อยากกินไอ้นั่นน่ะปลาปลาขาวทอดปลาขาวต้มกับ
เขายังไม่ได้วิทย์เลย
กับหน่อไม้ดอง แล้วก็ตำส้มอ่ะ ผีไม่อยากมีมะขามเทศไม่จิ้มพริกผง ไอ้หน่องไปไหนอ่ะ ผีไม่อยาก
ไอ้น้อง ไหน
โอ้
ตักเข้ามาแล้ววะ
โอ้วันนี้ลาววันนี้เหรอเดี๋ยวผมใจสักหางมาผมจะจดให้ หางเดียวเนาะ ได้ไหม
ได้ เอาเนี่ยปังแน่ๆนะ
เอาแน่ๆเลยหวย ลาวพรุ่งนี้ใช่ไหม
จ้าวัน
ให้บอกวันนี้เลย
เนี่ย
โอ้
เอาแน่ๆวันนี้เลย
เอา
วันนี้ก็ออก
วันนี้ออกอะไรลาวอะไรไม่รู้ไม่รู้
เราสามัคคีเราอะไรเหมือนกันมันแหละ
โอ้ยลาวอะไรเนาะไม่รู้
เห็นมายังเนี่ยไม่เห็นยัง
โอ้ พรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้ลักวันนี้แหละพรุ่งนี้ก็ไม่มาพรุ่งนี้ไม่จะจะวางไม่วาง
บอก มาพรุ่งนี้พี่ไม่อยากจะไปไหน
ไปทั่วไป
โอ้ไปไหนก็ไปด้วยกันเนาะ มาจับดิบึ๊บบึ๊บแข็งไหมนะผีไม่อยาก เออ เลขมันวันนี้มันก็ โอ้ผมก็ยังไม่ได้ไปดูยังไม่ได้เห็นไปดูเลย
ไปดูไปบอกอะไรเขาแล้ว
ก็จะบอกสองตัวไว้เอาสามตัวเลย
เออ
สามตัว
สองตัวไม่รวยหรอก
มันไม่รวยก็เอา เอาหก งวดนี้ผมให้ผีไม่อยาก ให้หก งวดนี้ก็ให้หกห้าสองเลยผีไม่อยาก หกห้าสอง ข้างล่างผีไม่อยากซื้อไปเลย ข้างล่างอ่ะวันเนี้ย ข้างล่างข้างล่าง ผมให้สามเก้า แค่นั้นแหละ สามเก้า ก็หกห้าสอง นี่ไม่อยากเสร็จแล้วตัดเล่นนะ
หวยลาวอะ
หวยลาวหวยใหญ่เดี๋ยวมาให้ใหม่ มาจะเขียนให้จะตัดให้ หิว อยากกินเหล้าเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้ผมออกแล้ว ผมอยู่มานานไม่ได้ ผีบ้านผีไม่อยากแข็ง โอ้ มันแข็งอยู่นานไม่ได้
โอ้ย ออกมาแล้วเขาให้มาคือเขาเลย
พี่เทิมขอเหล้าให้พี่กินสัก
มีตังค์ซื้อ
โอ้จนจังไอ้เนาะเทิม เอาไปนั่นกันหมดละมั้งไอ้นั่นก็ได้เทิม
นะ ไม่มีแล้วเขาเลือกกันไปเรื่อย
โอ้ย มาผมจะเขียนให้หางหนึ่ง เอาเอาเอาลาววันนี้เหรอ
ใช่ วันนี้
ลาววันนี้มีวันนี้มีลาวเหรอ
มี
ไหนลองจับที่บึ๊บบึ๊บ บึ๊บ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 โอ้ย หมดลูกเข่าแตกเลยนี่นี่ ถ้าถูกวันนี้ โอ้ถูกพรุ่งนี้ถ้าถูกต้มหน่อไม้ดองกับปลาปลาขาวให้ผมกินหน่อยนะ
ได้
ตามต้มก็ได้ เดี๋ยวเขาไม่ให้มาอยู่นาน งอน เวอะไร ลาวเหรอ
ยี่สิบหกเขียนวันที่ก็ได้ยี่สิบหก
ยี่หก
เออ
แล้วยังไง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้
โอ้
ผิดเลย
นั่นแหละแก้เป็นงองูก็ได้ตอนนั้นน่ะ เออ
ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
เห็นก็รู้แล้ว
หงอน
งอนรูปไม่รอนะ
หงอนไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
ผม ได้อยู่วัดได้ ผมหมดเวรหมดกรรมแล้วหลวงพ่อบอกไปทางไหนก็ได้แต่ขอเขาเข้าบ้านนะได้ แต่อย่าอยู่นาน ลาวเนาะ
เดี๋ยวก็ไม่มีจะเขียนอะไร
โอ้เยอะแยะไป ผมให้
หก ห้า สอง
ให้ล่างตวงนะ
เออ
ล่าง
เขียนตรงนั้นก็ได้ นั่นแหละ สี่อะไร สี่สาม
เนี่ย วันที่ยี่สิบหก ผมหงอน หงอนสองคอน ลาว หกห้าสองเอา จะเอาสี่เก้าหน้าเลยเอาสี่สามให้ เอาสี่สามไม่ต้องเอาสี่เก้าลงเนาะผีไม่อยากเนาะ
เออ
ตอนแรกผมว่าจะเขียนสี่เก้าให้ ล่างเนี่ยจะเขียนสี่เก้าให้เลยไม่เอาเอาสี่สาม บนหกห้าสองล่างว่าจะเขียนสี่เก้าให้เลยเอาสี่สาม งวดนี้หวยลาววันพรุ่งนี้ใช่ไหม
อืม
วันพรุ่งนี้ เนี่ยตัวเนี้ยผมว่าจะเอาสี่เก้าเลยเอาสี่สามดีกว่า แต่เลขบนตัดให้ดีนะตัดเล่น ห้าสองหกสองอย่างเงี้ย ตัดเล่นนะ ผมให้แค่นี้นะถ้าถูก ต้มหน่อไม้ดองก็ ปลาขาวให้กินหน่อยนะ
อืม
อยากกินจังเลยผมอยากกิน ตำส้มก็ได้ ตำส้มก็ได้ผีไม่อยากไหนมาจับที่บึ๊บบึ๊บหน่อย โอ้ ผมอยู่ไม่ได้นาน เขา เขาหลวงพ่อบอกรีบออกจากบ้านเขา เขาให้เข้าแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะผีไม่อยาก ผมได้ขึ้น สบายแล้วตอนนี้หมดเวรหมดกรรมแล้วอยู่รวมกันก็ไม่ลินแล้วก็สั่งไอ้มันไอ้หน่องไปไหน
ตักเขา
ไอ้หน่องก็เวรกรรมเนาะ บอกให้มันไปดูลูกผมมั่งโตแล้ว บอกลูกลูกผมผู้ชายเด้อบอกให้ไปดูลูกผมมั่งโตแล้วกำลังวิ่ง เนี่ย ผมอยู่ที่วัดพวกนี้เขามีงานที่วัดเนี่ยเขามีนักร้องเนาะผีไม่อยาก
เขามีอะไร
เขามีนักร้องมีอีอีนั่นน่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้
โอ้ยมันนุ่งสั้นๆน่ะ
อีใหม่
อีไม่ โอ้ยผมไม่ชอบหรอกมันนุ่งสั้น
อ้าวเราจะไปดูเขาทำไมเราไม่ชอบ
เดี๋ยวจะมานี่เนี่ยเดี๋ยวจะมานอนรอรอรออยู่ใต้ต้นมะขาม เนี่ย ครั้งแรกผมมาผมให้ผมรู้ผมให้เก้าหกสอง จำได้ไหมผมให้เจ็ดสี่สามผมจำได้หมดไง แล้วก็มาหวยวันนั้นให้เก้าหกสองมันออกทั้งหวย ลาวทั้งหวยใหญ่แล้วก็มาให้เจ็ดสี่สาม แล้วก็มาให้ก่อนที่ผีไม่อยากกับน้ำแมวจะทำบุญให้ผมนะ แล้วก็มาให้ห้าสี่ ห้าสี่แล้วก็มาห้าสี่แล้วก็มาหกเก้า ผมจำได้หมดเนี่ย เนี่ยผมจะให้สี่เก้าเลยเอาสะเอาสี่สามเลยงวดนี้
ล้มไหมเนี่ยล้มไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ล้มไม่ต้องกลัว
ถอยแล้วล้มไหมเนี่ยดูถามกัน
ไม่ล้ม นี่ ผมให้แค่นี้ผมจะไปแล้วเนาะ
อ่าอ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาว่าเอา
อ่า
พ่อบอกให้รีบไปจีไม่อยากมาจับหน่อยดิบึ๊บบึ๊บหน่อยเดียว
เอา
อย่าลืมเด้อ
เออไม่ลืมแล้ว
ไปแล้ว
อ่า
โอ้
ยังมึงบอกไม่ล้มไม่
ใคร ไม่ โอ้ย มึงได้กูทำไมกูยิง ไปเลย โอ้ย ตายตายตาย ยิงจะตายแล้วปวดขา